สำหรับวันนี้เรานะครับจะมาคุยกันถึงเรื่องของ คนที่มี เส้นวีนัส อยู่บนมือ บางคนเรียกเส้นวีนัสเนี่ย เรียกว่าเส้นวงพระศุกร์ก็ได้ นะหรือว่าจะเป็นเส้นเสน่หาก็ได้ หรือแม้กระทั่งเส้นราคะก็ยังได้ นะครับเรียกได้หลายอย่างเลย สำหรับเส้นวีนัสหรือเส้นเสน่หาเนี่ย มันมีลักษณะเป็นยังไง คือมันจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งสวยเลยเหมือนรูปปากคนยิ้มนะครับ อยู่เหนือบริเวณเส้นใจขึ้นไปนะครับตามภาพที่ผมได้เอาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนี่ย นะครับมันจะเป็นเส้นระหว่างนิ้วชี้ลากมานิ้วกลาง นะบางคนลากยาวมาถึงนิ้วนางนิ้วก้อยก็ยังมี นะเส้นวีนัสหรือเส้นเสน่หาเนี่ยเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะหายากนะบนมือแต่ถามว่า เมื่อมีแล้ว คนประเภทนี้ เป็นยังไงนะฮะต้องฟังเลยนะครับ คนที่มีเส้นวีนัสหรือเส้นเสน่หาเนี่ยบอกว่าเป็นคนที่ มี sex appeal มากๆเลยหรือเป็นคนที่ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับใครเห็นใครก็หลงใครก็ชอบเป็นคนที่โปรยเสน่ห์เก่งสามารถที่จะดึงดูดทำให้คนรักคนหลงเขาได้ อย่างไม่ยากเย็นเลยแต่คนที่มีเส้น เสน่หาหรือเส้นวีนัสเนี่ย เป็นคนที่ขี้เบื่อ นะเบื่อง่าย รักง่ายหน่ายเร็ว นะครับชอบเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆชอบโปรยเสน่ห์ไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ มีแฟนนะ ว่างๆก็ลองพลิกมือแฟนดูก่อนนะครับว่ามีเส้นวีนัสหรือเปล่านะฮะแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณ ต้องการหรือเปล่านะครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้เป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายรักง่ายหน่ายเร็วทำให้คนที่มีเส้นแบบนี้ค่อนข้างจะสมหวังในความรักยากหน่อย อยู่กับใครก็อยู่ไม่ยืดครับเพราะว่าเขารักคุณนะ ชอบคุณมากๆแต่คุณมันขี้เบื่อง่าย คบกันพักๆหนึ่งคุณก็เปลี่ยนอีกแล้ว แล้วคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับเป็นคนที่ ฝักใฝ่ในกามอารมณ์แบบมากๆเลย นะชอบเรื่องบนเตียงนะฮะ ชอบเปลี่ยนรสนิยมเปลี่ยนคู่นอนอยู่ตลอด เพราะว่าอิทธิพลของเส้นเนี้ยนะฮะ มันทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมากเลย หรือแม้กระทั่งเพศที่3ก็แล้วแต่ชีวิตของคุณนะครับ จะพบเจอแต่เรื่องรักๆใคร่ๆอยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆคืออยู่คนเดียวไม่ได้เลยแหละคนที่มีเส้นแบบนี้คุณนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน นะฮะอย่างมากเลย เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงซะด้วย สำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับอาชีพที่เขามักจะเป็นนะครับ คือเขาจะเป็นพวกศิลปิน นะฮะนักร้องดารานักแสดงชอบงานศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นวาดรูปงานปั้นการถ่ายรูปถ่ายภาพในที่ต่างๆ คนพวกนี้จะทำได้ดีทำได้เก่ง นะครับเพราะว่า พรสวรรค์ของเขาเนี่ยจะไปในทางด้านแบบศิลปินแบบนี้ ข้อดีของคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง นะชอบพบปะชอบเจอผู้คนอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่สติปัญญาเฉียบแหลมนะฮะเป็นคนที่มีชั้นเชิงลูกล่อลูกชนในการพูดเนี่ย สูง นะหรือว่าเป็นนักขายเนี่ยก็ยังทำได้ดีเลยสำหรับคนแบบนี้แต่ข้อเสียของเขาข้อเดียวเลย คือเขาพร้อมที่จะนอกใจคนรักได้ตลอดเวลาเพราะเขาเป็นคนที่มี แรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะครับหรือเพศที่3เนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงจริงๆนะครับสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้ คราวนี้นะผมก็ลองเอาเส้นวีนัส ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับมาฝากเพื่อนๆกันอีกสัก 2-3 สัญลักษณ์ คนที่มีเส้นวีนัสซ้อนกันแบบนี้นะครับเป็นเส้นที่ทับกัน ลักษณะดังภาพเนี่ย คือคนเป็นคนที่ ชอบเพศเดียวกัน อาจจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ นะครับหรือเพศที่3มาชอบกันเองก็ยังได้นะครับเพราะว่า ทางของเส้นเนี่ยนะครับมันมาแบบนี้ นะครับเขาจะมีเกณฑ์ที่จะชอบเพศเดียวกันหรือเพศที่3เป็นหลัก สำหรับคนที่คบแฟนอยู่ว่างๆก็ลองพลิกมือแฟนดูก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้นะคุณก็ต้องหาทาง ห่างจากคนที่มีเส้นแบบนี้ อีกประเภทหนึ่งคือคนที่มีเส้นวีนัสเป็นรูปคว่ำ ซ้อนกัน2เส้น พวกนี้คุณต้องพึงระวังให้มากเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีรสนิยมทางเพศเนี่ย ค่อนข้างรุนแรง พูดง่ายๆคืออาจจะมี ความเป็นซาดิสซะด้วยซ้ำนะฮะชอบความรุนแรงทางเพศมีอารมณ์เรื่องเพศ นะครับค่อนข้างรุนแรงมากๆและมีอารมณ์ที่หึงหวง ค่อนข้างแรงบางครั้งนะครับถึงอาจจะหนักทำร้ายหรือหนักกว่านั้นอาจจะฆ่าคนรัก ได้เลยด้วยความหึงหวงของเขา นะฮะและเรื่องรสนิยมทางเพศของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรง ฝักใฝ่แต่ทางเพศเป็นหลักเลยพูดง่ายๆนะครับ นะฮะชอบเป็นเซ็กซาดิสนั่นเองนะฮะอันนี้ต้องระวังเลยนะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับก็คนที่มีลักษณะเป็นเส้นวีนัส ซ้อนกันหลายๆเส้นแบบภาพนี้เลย คนที่มีเส้นลักษณะวีนัสซ้อนกันหลายเส้นแบบนี้นะ เช่นกันเลยอันนี้โอ้โห เป็นคนที่มีกามราคะค่อนข้างรุนแรงเลยวันๆนะฮะฝักใฝ่แต่เรื่องเพศ นะครับชอบเรื่องเพศเป็นหลักเลย ชีวิตของเขาขาดไม่ได้บางทีเราอาจจะเรียกว่าเป็นโรคฮิสทีเรียก็ยังได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคู่รักของเขา แล้วคุณเปิดมาเจอเส้นลายมือแบบนี้นะฮะ คุณก็ควรพึงระวังไว้เลยนะฮะ ถ้าคุณรับเรื่องนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องถอยห่างออกมาเป็นไงบ้างฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับเส้นวีนัสนะครับหรือเส้นราคะเส้นเสน่หาแล้วแต่เราจะเรียกเลยนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ